ครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะขอแชร์ วิธีอ่านเข้าตู้ consumor unit นะครับสำหรับคนที่ ยังบ่ฮู้เนาะ สำหรับคนที่ฮู้แล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยครับ อ่า เส้นนี้นะครับเนาะ เส้นนี้ เส้นนี้เนี่ย มันมาจาก อ่า ตั้งแต่หม้อเนาะ เขาเรียกว่าเส้น นิวตันนะครับเนาะ เขาห้องเส้น N นะครับ พอมาจากหม้อปุ๊บเนี่ย หม้อมิเตอร์ที่หน้าบ้านผมนะครับ มาปุ๊บมันจะมาเข้าตี บาร์กาวก่อน อ่าบาร์กาวมันจะบ่มีไฟครับ บาร์กาวมันจะเข้ามาบาร์กาวนี้ เซตจาก บาร์กาวแล้ว มันก็ต้อง ไปเข้า อ่า main ครับ นี่ครับ สายที่จะเข้า main นะครับ สาย neutral นะครับ เข้า main เนี่ยมันโยงมาลุมเพมันจะอ้อมไปทางหลังมัน มันจะมาเข้านี่ พอมันเข้านี่ปุ๊บ มันก็จะออกจาก เข้าทางหลุม เข้าตรงหลุมแล้วทีนี้มันออกออกทางบน ทีนี้ออกทางบนมันไปไหน มันก็ไปเข้าตี แหมจ่องหนึ่ง จ่องนี่มันเป็นจ่อง อาร์ ซี ซี บี ครับ ตู้นี้เป็นตู้ อาร์ ซี ซี บี นะครับ อ่า มันจะมีตู้ อาร์ ซี บี โอ มันจะมีสองตัวเนาะ อ่าสำหรับตู้นี้ที่ผมเลือกเปิดเนี่ยก็คือตู้ อาร์ ซี ซี บี นะครับ เอาละครับ มาจาก อ่าเบเกอร์ main neutral นะครับ มาจาก มิเตอร์ main ปุ๊บมันออกจากมิเตอร์ main ปุ๊บมันเข้า อ่าเบเกอร์ตัวนี้ ตัว อาร์ ซี ซี บี นี่ ทีนี้ออกจาก ซี ซี บี มันจะไป bar neutral ครับ เนี่ย อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ใน การต่อ นิวตันจากมิเตอร์มาจนถึงสิ้นสุด bar neutral นะครับ อ่าอันนี้ตู้ อาร์ ซี ซี บี นะครับน้อง อ่าแล้วทีนี้มันมีแหมเส้นหนึ่งมันจะต้องกู้กัน ก็คือเส้นลายนะครับ คือเส้นมีไฟนะครับ คือเส้นนี้ครับ เส้นนี้มันไปทางใด นี่นะ อันนี้คือเส้น อ่า นิวตันนะครับเนาะอันนี้เส้นลายครับ อ่า เส้นลายกับมานี่ครับ มานี่ มานี่ แล้วมันกลับมาเข้าตัวนี้ครับ เนี่ย ตัวนี้มีไฟนะครับ เนาะ ไฟขึ้น อ่า ลายมาจากมิเตอร์การไฟฟ้าเข้านี่ เข้าที่ เบรกเกอร์ main ที่ออกจากเบรกเกอร์ main ไปไหนครับ มันก็มาที่ เบรกเกอร์ตัวนี้ อาร์ ซี ซี บี อ่านะครับ ตัวนี้มันตัว กันกำ อ่า เข้า มันเข้าเบรกเกอร์นี่แล้วนะครับ มันไปไหนครับ มันก็จะมาหาลูกย่อยครับ นี่มาหาลูกย่อย มันมี ตีเขามันจะเชื่อมกันหมดหมดนี้นะครับ นี่คือลูกย่อย มันจะมีบาร์นี่ครับ บาร์ที่ว่าเชื่อมต่อกันนี่นะครับ นี่ครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว ลาย มันมาเข้า main breaker ออกจาก main breaker เข้า main อาร์ ซี ซี บี ออกจาก C R อาร์ ซี ซี บี มาที่ไหน มาลูกย่อยครับ มาลูกย่อยที่ไปจ่ายไปจ่ายให้กับห้องต่างๆนะครับ เนี่ยอันนี้คือ กระบวนการเข้าตู้อ่านสายเข้าตู้ consumor unit ครับ ครับใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็ บันทึกไว้ครับ เก็บเอาไว้ หรือว่าใครอยากจะ แชร์ให้เพื่อนก็แชร์ได้ครับ ก็เป็นการ แชร์ประสบการณ์นะครับ ขอบคุณครับ